ทุกคนครับอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ใครที่กำลังมองหาไก่สาวพร้อมไข่นะครับ หรือว่าจะเป็นลูกไก่ไข่ ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มเลี้ยงกี่ตัวดี แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสั่งจองจากที่ไหน วันนี้นะครับ บริษัท ที เอ็ม ฟีด ฟาร์ม ของเรานะครับ จะมาแนะนำไก่สาวพร้อมไข่ให้กับคุณผู้ชมกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการอยากจะเริ่มเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ผมแนะนำว่าให้เริ่มประมาณ สิบ ตัวพอนะครับ เริ่มเลี้ยงน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่า สิบ ตัวเนี่ยขนาดกำลังพอดีนะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คราคาอาหารสัตว์ก่อน แล้วก็ลองเช็คราคาตลาดก่อนนะครับว่าบริเวณบ้านที่เราอยู่เนี่ยมีราคาเท่าไหร่ แล้วก็อาหารสัตว์เนี่ยเราจะไหวไหม ถ้าเราเลี้ยง สิบ ตัวแล้วนะครับ รู้สึกว่าเราแฮปปี้โอเคนะครับ ค่อยสั่งเพิ่ม บริษัท ที เอ็ม ฟีด ฟาร์ม ของเรานะครับ มีบริการจัดส่งไก่สาวพร้อมไข่เนี่ยทั่วประเทศครับ แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีคิวจัดส่งประมาณสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องสั่งจองเยอะนะครับ เริ่มสั่งน้อยๆก่อนนะครับ